สวัสดีค่ะวันนี้พบกับ Donut Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ซากุระ School Simulator ค่ะฮูวันนี้เราจะมาทำใช้ชีวิตแบบป่วนเมืองหนึ่งวันนี้ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ป่วนเมืองยังไงหรอ อย่างนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันนะคะ ไกลกว่าเดิม โอเค เราใช้จักรยานดีกว่า แล้วเราก็จะป่วนประสาทคนในเกมด้วย ไม่รู้ป่วนหรือเปล่านี่ เป็นไง ฉันสามารถต่อยได้ เออ เออ ต่อยได้ด้วย ต่อยเลย เออ เป็นไงล่ะ เท่เกิน เท่ระเบิด นี่มาถึงแล้ว ทุกคนควรจะรู้นะคะว่าเราจะทำอะไร จ้า เออ ทำให้โกรธไปเลย แล้วเขาก็จะปวดหัวนะคะ ที่แบบว่า เออ ฉันก็ต้องมาเก็บใหม่อีกทีอ่ะคน เข้าใจฟีลลิ่งนี้ไหมอ่ะคน คงน่าจะเข้าใจกันหมดนะคะ เออ หนังสือพิมพ์ก็ไม่เว้น เออ เออ อืม เอาให้หล่นหมดเลย ไม่หล่นก็ให้มันรู้ไป หล่นสิ เออ เราจะเตะจนกว่ามันจะหล่น อืม อืม เออ อืม มันไม่ได้หล่นหรอก มันทะลุไปไหนก็ไม่รู้ เออ อืม อืม เออ เอ้ย เออ หลุดมาแล้ว ฮัลโหล สวัสดี เขาคงน่าจะไม่โกรธที่เราทำแบบนี้นะ แต่เราซื้อเพื่อเป็นการแบบว่า เออ ให้อภัยกันเนาะ Thank you ไม่เป็นไร ทำเป็นตาสีฟ้าอย่างนั้น แล้วเรามาทำอะไรต่อ อะไร อุ๊บ เขาโกรธแล้ว เขาจะไล่เราหรือเปล่า ใช่ เขาไล่เรา เขา อืม ไล่ฉันดีนะ กิน กินเลย กินของโชว์ไปเลย ใครแคร์ เออ ใครแคร์ ก็คือแบบว่าป่วนจัด คือทำอะไรของเขาไม่พอกินโชว์เขาอีก เขาเป็นไร เป็นไร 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 เป็นอะไรหรือจ๊ะ เป็นอะไรเหรอคะ อืมเขาบอกว่า เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังเลยทุกคน อย่า แป๊บนึงทุกคน เขาบอกว่าฉันต้องขอให้คุณออกไป สุภาพด้วยนะ แต่ไม่ไป เราก็จะไม่ออกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเกรงใจให้ฉันออกไปหรอกค่ะ อี เออ อืม อ่า อืมเออ เออเอออ่าอ่า อืมอืมอืม เออ อืมเออ เอออืม เอออันนี้ด้วยอันนี้มันก็ไม่เว้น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  เอออืม แป๊บนึงคนเราต้องต่อยให้หมด อืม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  เหมือนไปหมั่นไส้ใครมาเหรอคน อืมทำลายให้หนำใจแล้วค่อยไปทุกคน เว้ยอันนี้น่ากินอ่ะน่ากิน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  อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยเละอ่ะเออ อืม อืม เออ อืม เออ โหละเนี่ยละได้ไปหมดเลย อืม ตรงนี้ไม่ค่อยแบบว่าเท่าไหร่ อืม อืม อู้ต่อยให้หมดเลย โอเค เราไปกันเถอะ ขายให้ฉันต่อ ขายแซนด์วิชให้ต่อเออ กินให้หมดแล้วก็ไปกันเถอะ จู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  เราต้องมีเสบียงนะคะ ถ้าต่อจากนี้ จะไม่ใช่ธรรมดา ต่อไปเราจะป่วนหัวเขียวต่อ ปึ๊บ ถ้าเราต่อยหัวเขียวเขาจะปึ๊บกันเอง เห็นไหมเขาจะชักปืนออกมาเลยเขาพร้อม นั่นไงว่าเราชักปืนออกมาแน่เลย อุ๊ยตายก่อนตายก่อน เกือบตาย ผู้คุณเกือบตุยจริงๆนะเนี่ย โอ้ เรายังรอดเรายังรอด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 เขายิงรัวแบบไม่เกรงใจเลยอ่ะ เขาไม่กลัวเขาแน่เลยไปกวนอ่ะ เออ ต้องเพิ่มพลัง เออ กินให้หมดเพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลัง โอเค ไปที่นี่เอ่อ โอเค เราเอาใหญ่ จ่ายไฟไฟกระพริบปุ้มปุ้ม ไม่รู้ตอนนี้เขาอยู่ไหนนะไม่รู้หัวเขียวอยู่ไหน อุ๊บอืม อืมอืมเอาหมด ไม่สนลูกใคร อ้าวสองคนหรือ ทำไมถึงเป็นสองคนแล้ว อ้าวตำรวจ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 มาสมทบด้วยทำไม ทำไมตำรวจถึงทำแบบนี้กับเราทำไมตำรวจถึงทำแบบนี้กับเรา ไม่พอใจอย่างยิ่ง ที่อยู่ดีๆตำรวจก็มายุ่งด้วย ก็คือหัวเขียวไปฟ้องเหรอหรือว่าอะไรทำไมตำรวจถึงรู้ว่าเราอุ๊ย หัวเขียวน่ากลัวจังเลย แล้วออกมาได้ไงเนี่ย อืม อ่า อุ๊ยเสียงแปลกเนาะ เออ อุ๊ยโทษที sorry เออเรามาป่วนเมืองหรือว่ามาสร้างปัญหากันแน่ อุ๊ยตายแล้วคน รถขับยากขึ้น โอ้ my god ล้อเรา ล้อของฉันยาวอ้วก โอ้ย โดนชนแล้วหนึ่ง อืม รถตำรวจจะขับรถไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะคุณ ก็คือ เลี้ยวตามเราไม่ได้ ไม่คนเราบังคับรถไม่ได้อ้าตกใจหมดเลย ชนเราทำไม โอ้ย ชนเราอีกไปซื้อของดีกว่า นี่ซื้อที่นี่ อุ๊บของแพงจังเลยเราซื้อแพงที่สุดแล้วกัน มันคืออะไรอ่ะ อืมคือนี้ โอเคกินแล้วเลือดเต็มเลย กินแล้วเลือดเต็มเลย เดี๋ยวเอาเงินที่บ้านก่อนทุกคนเงินจะหมด นี่คือเรื่องจริงเงินจะหมดจริงทุกคน แล้วก็ไปเอารถบอยเพราะว่ารถเรา มันใช้ต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันพลิก ถูกตำรวจพลิก แล้วมันก็เลยใช้ไม่ได้ ปึ๊บ ยออ่ะ รถตำรวจอยู่ไหน อ่า ใกล้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการ โอ๊ย อุ้ยตกใจ ทุกคนตกใจหมดเลย อืมแทนที่จะชนเธอ แต่เธอชนฉันไม่ดีเลย เออ เออ โอเค เรายังมีสติสัมปชัญญะที่ เอิ่ม จะสต็อปเราไว้ได้ อุ๊ย ตกใจหมดเลย ทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ รู้ไหม ตกใจ หัวใจกับวาย แล้วอีกคันหนึ่งก็จะมาสมทบด้วย เธอเชื่อไหมล่ะ เออ เรายอมเสียรถ เออ โอ้ยหนอ เอ้ย ยอมเสียรถขนาดนี้ ยังไม่เลี้ยวตามอีก โห เสียรถแล้วเรา ถ้าโดนแม้แต่ครั้งเดียวคือตุยเลย โอกาสตุยสูงมาก โอเค คือรถจะไม่เลี้ยวตามเรานะคะ ถ้าเลี้ยวเราตกใจมากเลยนะ แต่มันก็ต้องพังก่อนไหมทุกคน ถูกไหม โอเค มีเจ็บแพ็กมาช่วย อ่า พังแล้วเห็นไหมคุณ อุ๊บ ป้า เห็นไหม จุดสูงสุด ของนี้ ที่จริงมันสูงสุดได้แค่นี้นะคุณ แล้วก็เหมือนมีปะการังสวยมาก แต่ที่จริงไม่ใช่ มันสวยได้แค่ ตรงนี้ตรงเดียวเท่านั้น เขาจะถือปืนไว้ทำไมครับ ถือปืนไว้ทำไมครับ เออ ถือปืนไว้ทำไมก่อน อันนี้เราก็ขับได้เพราะว่าตำรวจเราชนหมดแล้ว ตัวกันหมดแล้ว เอิมเหลืออีกคันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ชี้ ไม่ชี้ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเถิด อยู่ตรงไหนอะ อย่าจำสแกร์เหมือนคันที่แล้ว ตกใจมากเลย เออ อืม โอ้ย มันติด อืม โอ้ ขอบคุณมากนะที่ดัน โอ้ย เออ อืม อีกละ เป็นอย่างนี้อีกแล้ว ไม่เป็นไร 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 เรามีนี่ ยิงเข้าไปรัวๆ ยิง ยิงไม่ยั้ง ยิง เราโหดเกินเหรอ คนโหดเกิน เออ อืม ใกล้หมดแล้วนะคนยังไม่พังอีก เอาพังแล้วเหรอ เอาไม่เป็นไร อุ๊ย แต่ไม่โดน เออ หมดละ โอเค ปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย ฮู บ๊ายบาย